พ่อดูเอาเท้าเขี่ย
อยาก
ภูมิภูมิมาทิ้งขยะครับหยิบหยิบ
เรามาใส่กัน
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุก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 
หนึ่งฮึบ สามสองหนึ่ง ฮึบ เหลือกางเกง สามสองหนึ่งฮึบ
รวมกินข้าวมาเถอะเออเห็นไหม
สามสองหนึ่งฮึบ จริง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 
ใส่รองเท้าเลยลูก
จริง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  จริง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 ฮึบ เราไปใส่รองเท้ากันสามสอง
ลูกชอบขาวมาเลยเหรอ
ติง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  ตะตึง มาดูรองเท้าเดินเข้ามาก็เป็นใจจริงกันใจตัวอาริง
เสียเวลา
เจนาไปจริงจริง
เมื่อไหร่จะกลับกางเกงพี่ภูมิ
น้องภูมิถอดกางเกงกลับด้านลูกกลับด้านถอดกางเกงถอดกางเกง
เอาของ
นี่ยังมันจะ
ก็บอกว่าให้เอาเข้าตู้
บ๊ายบายทุกคนเดี๋ยวเจอกันนะคะ
นี่นี่นี่
ถุงม่วง